สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชม ส่องป้าเม้าสำบายดียามเช้าๆยามเช้าๆสิย่างไป บ้านป้าเต ป้าเต แต่ อีเสี่ยวปิดปิด ปิดอีเสี่ยว โอ้คือใส่สินงามแท้ บ่ สิไปทางใด โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
กูขี้เดียดเด้ใส่สินนะนะ
คิดมาหาผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยอ้าว
สิไปหาผู้บ่าวพกมือถือ
ลอลิงค่ะ บ่แมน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  no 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 no
โอ้ย
บ่แมนบ่แมน
สีอะไร <laughs> โอ้ย
ว่านะแม่
กูอยากเทผ่าหีบมันเด้
เอาเตะกะเตะ
บ่ จึก นั่นใช้ได้แล้วเงินสิไปใส่ค่ะนี่นะ
ยังแหละ
ยังบ่ได้อยู่ สิไปเกี่ยวอยู่เขานะ
เอาไปนั่นแหละ
ไปบ่
ไปมือใด
เออสิบอกอีแพงก็สิไป
มือใด
ใส่ลูกใส่สบายดีก่อน
สบายดี
ข้าวสุกพูดแล้วเฮ้ย
มา เออ
ไปไปนะใส่โอ้อยู่แบบได้เดียวนี่ โอ้คือเห็ดขากแท้ เฮ้ยเอ็งหากับเขามาเฮือนโตเที่ยวที่เท่าไหร่
ที่สาม
สอง สามบ่อย
เออที่สาม
เออแม่นนะเนาะสาม ป้านอนอยู่ล่างพี่
มันจะล่างได้พี่น้องเอ้ย
ผู้บ่าวสิบ่มาอยากป้าบมึงติ <laughs>
บ่เลยบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยหาอยู่
บ่เฮ้ย บ่อนนอนโตคือเป็นตานอนแท้
หาอยู่หาอยู่พี่น้องเอ้ยหาอยู่หาอยู่
โอ้ยจะแม่นเหตุ
หาอยู่พี่น้องหาอยู่หาอยู่หาอยู่
บ่ เขาสิบ่มาจากป้าบติอันนี้
ป้ามป้ามเลย
เอ้าเธอเห็ดขากแท้อันนี้
ป้ามกับป้ามเลย
เฮ้ยตัวดังพื้นบ่
เออ มันมาดังค่ะ
สะอาดนั่นนี่ก็คืออยู่เฮ้ย
โอ้เต็มมาใส่โอ้เฮือนเต็งนะเฮ้ย เต็งคอเด้อเต็งหา
กินข้าวกับยังเฮ้ยยามเช้านี่
โอ้คือขาวกับ ปลา
โอ้ไผไปหาปลาน่ะ ไผเห็ดหายห่านตะเปาะแต่แปะนี่อย่าบอกนะว่ามีผู้บ่าวมาเห็ดหาย
เอง
ฮะ
เฮ็ดเอง
เห็ดเอง เออคักนะเฮ้ย
เฮ็ดเองเฮ็ดเอง
คักนะเฮ้ยเนาะ โอ้ย FC ย่องว่าโอ้ย ลูกอีหยังลูกนี่คือหน้าหักแถวสัตว์
อ้าวตาย
ลูกนี่คือหน้าหักแถวสัตว์เฮ้ยมึงก็ว่างก่อนกูเฮ้ยมึงจะพาจิ้มก็ว่ากับ FC ก่อนกูวะ
บ่ได้มีจิ้มบ่ได้มีจิ้มบ่ได้จิ้มถือซื่อๆนะ
จะไปจิ้มผู้ได้โทรมานะบ่
no no
โอ้แนวหน้าบ่ เด้อสิเบิ่งอันบอนเพิ่นอยู่ เออสิบอกสาวแพงดอกว่าเกี่ยวเขาเพิ่นสิไปเกี่ยวเขาหลบอยู่ แหลมเกี่ยวเขาเป็นแล้ว
เป็น
เป็นบ่ คือเอามาเขาไปนอนกอดน้ำบ่มีมัดมีเม่นติ
มันอาบน้ำให้
เอออาบน้ำเอานอนเลย
ดูไอ้มันนอนตลาดจะเถื่อขณะมองนอนมันอยู่เจนะ
เออ
มาก็คือมันหูจ้าเรื่องมองนอนมันแรงไปเรื่องมองนอนมัน
อันมาตัวนี้นะ
โอ้ย
อุ้ย
มาหางกิบ
เป็นแม่นคัก
<laughs> มาหางบ่มี
ตัวน่ะนอนอยู่พี่
เออนอนอยู่นี่แหละ
มันเย็นดีบ่เฮ้ย
มาแล้วปลาไก่
ย่ามไก่
เออ
ตายแล้วมา แล้วใช้ไก่อีหยังมาจะย่ามพายไปเบิ่งด้วย
โอ้ มันไปลงหวยไปแล้ว
ฮะ
มันลงหวยไปแล้ว ไก่ตี
ตัวเลี้ยงไก่
เออมีแต่ไก่ตี
ใช้พาไปเลาะเบิ่งดูเฮ้ยเคาะไก่ไปพา FC ไปเบิ่งดู
มีแต่ไก่ตีนะพี่น้องชื่อไก่ตีมาให้เลี้ยงเด้อพี่น้องเอ้ย
อ้าว โตบ่คือเลี้ยงไก่ตี
ว้าย น่ะมีแต่ของไก่มีแต่ห้างไก่มันขักแบบตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยบ่แม่นมึงไปเกี่ยวข้าวเครื่องมือมึงสิบ่เอ้ยเจ็บอีกบ่
เจ็บหยัง
ไอ้เจ็บเอวสิบ่อีกบ่
บ่ได้ บ่เช้าเจ็บได้
เศร้าแล้วบ่
ว้าย
โอ้
อันนี้ก็ห้างไข่อันนี้
ฮะ
ผู้มันผักเลยตัวนั้นน่ะตัวนี้ฮะก็ได้สองไข่
ข้อไก่โตคือเห็ดขาดเลย
ว้ายทางได้ผู
มันเข้านอนเยอะ
เออผูค้อนมัน มอนี่ อันนี้ก็ค้อนไก่ผูตัวหนึ่งก็เมียมันตัวนี้ก็ได้
โอ้ยเห็ดตะเปาะตะแปะเห็ดแต่กูหัวเลยเฮ้ย ใช่เฮ้ย
เด้นะมีห่างทางแหน่
เอออันน่ะไก่ผูกับเมียมัน
เออ
โอ้ให้อยู่เป็นครอบครัวอีก
ว้าตัวนี้ก็กับเมียมัน
โอ้ยมึงเห็นนั่นนั่นเฮ้ย
อ้าว
บ่
เมียไผเมียมันเฮ้ย
เอามันสิบ่ช้ำกันบ่จักตายซะแล้ว
กระช้ำมาแล้วเฮ้ย
มีได้ลูกเยอะ
เอออันนี้ก็ข้องไก่น้อยมีมุ้งนะ
เอ็งยันมันซ้ำกันหลายโพดฮะ
ข้องไก่น้อยมีมุ้งนะ
โอ้ โอ้ไก่น้อยนะมีมุ้ง
ว้าย
เลี้ยงใหญ่อยู่เฮ้ย
หาในไก่ตีนะให้เด่นในไก่ตี
พันไก่ตีบ่อน
เออ
โอ้อันนี้สวนขวเฮ้ยโตคือหอมเปงามแท้
งามเอามาตะน้ำเป็นบูหันแล้ว
เออ
น่ะเต็งเอาปุ๋ยหอยไว้อันนี้หด
โอ้อันนี้สวนครัว
เออ
โอ้ได้เรื่องเนาะสวนครัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ก็ ไก่น้อยฮะ
มันเบิดผลนะหาแนวมาปลูก
เออนั่นแหละมันพ้นเนี่ยมันน้ำเป็นดอกนี่ได้เห็นบ่นี่นี่เป็นดอกนี่เห็นบ่นี่
มันจิพอได้กินหย่อนอยู่บ่เฮ้ย
เออ ตัวนั้นก็เป็นดอกเป็นหมากเลยฮะเว้ย
<laughs>
เออเบิ่งเด้ออีเฒ่ามันเป็นดอกเลยอีเฒ่า
มาเบิ่งดิเท่า
เป็นหมากแล้วเฮ้ย
ฮะ
เป็นหมากแล้ว
ฮะ
เป็นหมากแล้ว
<laughs> โอ้
ว้ายพี่น้องเป็นหมากแล้ว
ย โอ้ย อันใดเฮ้ย
ว้ายเฮ้ย
บ้านนี้นายพักก็ได้ซื้อแล้วนะเฮ้ย
อืม
เออขนมปูกินนี่ได้เรื่องตัวน้ำในกอกบ่หด
อันนั้นเออบังเอิญน้ำโป่งเคยเลยนะปู
อ้าวใช่เฮ้ยตัวปู <laughs> เกือบแม่นเองเหยียบ
นั่นน่ะต้นนั้นก็แม่นน่ะเด่นนะ
แต่หลอนมือปูมืออื้อตีนี่
เออ ลูกสาวตัวว่ามาปลูกน่ะนี่มันปลูกในขณะน่ะ หมอหาโทรศัพท์ เฮ็ด
ผู้ใดเฮ้ยปากบุ่มมาเลย
แพงแพงแพง
แม่นเจ้าหนีตัวสิมาทวงไว้
ไปเจ้านี่มาแล้ว
เฮ้ยแม่นเจ้าหนีตัวสิมาทวงหนีบ่เฮ้ย ตายอีตายหลอนมึงตายกะคักบาดนี่ เฮ้ย เจ้าหนีมาแล้วเฮ้ย
ไปคุยอยู่คุ เอาอีกแล้ว มาบังแน่อันนี้กูนี่เหยียบอีแล้วนี่ มาเฮ้ย
เจ้านี่มาแล้วเฮ้ยดิ้นแดด
บุกเจ้าหนี้แล้ว
เจ้านี่
สวัสดีพี่น้อง
เจ้านี่ เจ้านี่มาแล้วเฮ้ยแล่นลงหวยบ่เฮ้ย
แล้วหัวเด้อเฮ้ยวันนี้เจ้าหนี้วะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเกี่ยวข้าวลบเพิ่นว่า โอ้ มาสัมภาษณ์เพิ่นแหละ เพิ่นสิไปเกี่ยวข้าวลบ ลบนี่พี่น้อง
เออขับมาเลยใครบ่ได้
อ่ะสาวแพงมาเนาะพี่น้องเนาะ เมกา นึกว่าสาวแพงมาทวงหนี้พี่น้องเอ้ยที่แท้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะที่แท้หอบของกินมาให้
บายดีพี่น้อง ออก ออก ขึ้นมาอยากเลียโป้มเลียปากออก
เมกา เมกาศอกยืดเลย เมกาไปแม่เมื่อหาเอ่ยบูม
เมื่ออยู่เฮือนผู้เมื่อ ว่าถ้าได้อยากหยอกแล้วดิ
จากนั้นไอ้แพงสิมาแล้วผู้หยอกนะ
ว้า บ่ได้มาทวงหนี้ดอกพี่น้องเอาของให้เพิ่นน่ะ
นาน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 
กระเป๋าไป
ไปหยอกปะแต้ไปหยอกปะแต้ เออหยอกมวยบ่ไหวบ่ได้ได้
เธอได้แห้งกะหยอก
แม่เอามาอันนี้มันจากนอน
เอาไปเก็บเลยเฮ้ยของนะ เออ ทั้งน้องเก็บซื้อของฝากให้ป้าแต
ไปนอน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 
สาวแพงได้ของมาให้ มีน้ำปลาน้ำมันพืชแล้วก็น้ำตาล กับผงซักผ้า อย่าไปหยอกได้ลูกมวยบ่ไหวยายาจังได้ผิดพลาดได้ซักยาเด้ บ่มีเงินได้เฮ้ยแห่งกะ บอนอันนั้นอยู่ได้ตอนนี้ได้
แม่เอาไปเล่นน้ำบาสุดเลย
อากาศดีหลายอากาศนี่จะดีหลายอยู่ทั้งทิศตะเวนออกติดกับทงนา
บ่ปะแต ป้าเมานะป้าเมา
ฮะ
ว่าข่อยสิมาทวงหนี้บ่
ก็ได้ว่าเจ้าสิมาท่วงนี่
อุ้ยไห้ร้านค้างเนาะไอ้เนาะ
อยู่ทางทิศอันใต้นี่ติดกับห้วย
ฮะ
อยู่ทางทิศใต้ติดกับห้วย
ค้างว่ามันหก
อยู่ทางทิศตะเวนตกน่ะติดกับ พุละทางไปทางเฮือนป่าเมาทางทิศตะเวนตก อยู่ทางทิศใต้ก็ติดกับน้ำห้วยพี่นางแนมไปก็เห็น เสียงเพลงกันเนาะโอ้ย เพื่อนทางใต้เปิดเพลงป่าเมาคือสะอึกอันนี้ สะอึกเฮ้ย ต้องใช้กินน้ำบ่พอ อยู่แบบนี้ก็เงียบสงบดีนะเฮ้ย เสียอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเสียบ่มีห้องน้ำปะแตน เฮ้ยในบ้านนี่บ่แม่นมีแต่โตบ่มีห้องน้ำบ้านนี่ในหมู่บ้านเฮานี่ หรือจังใดเองเบิ่งบ่ทั่วบ่เฮ้ย
แมน แมนมีแต่เต้งนี่แหละ
เองบ่ได้เลาะบ้านบ่หรือแนวใด
แมนมีแต่เต้งผู้เดียวนี่แหละกันในมีเบิดน่ะนี่เราก็มาเฮ็ดเด้ๆนี่น่ะ
แต่กี้เองว่า แม่ตั้น เองไปเฮ็ดให้แม่ตั้นนะล่าสุด ตอนช่วงนั้นนะปีก่อนหัน แล้วก็ต่อมาล่าสุดนะพอบุญเรือง ล่าสุดพอบุญเรือง
นี่นะ
แม่นเราอยากได้ห้องน้ำเด้เราอยู่หน้าประจำ บัดนี้ ในบ้านนี่จักมีไผแหน่ มีแต่โตบ่หรือจังได
บ่ป่องหั่นเด้
บ่แวะว่าบ่มีห้องน้ำนี่
เออเต้งนี่แหละ
มีแต่โตแล้วเนาะเฮ้ย
แม่น
ป้าเมาสะอึกพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ โอ้ยสาวแพงนึกว่าสิมาทวงหนี้ที่ได้แท้นะบ่แม่นเอาของมาให้พี่น้อง ขอบอกขอบใจสาวแพงเด้อเป็นสะพานบุญให้น้องเก็บทางจังหวัดอุดร ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อน้องเก็บเด้ออยู่เย็นเป็นสุขเฮงๆมันๆหาเงินหาคำ อันนี้ก็บ้านป้าเตพี่น้อง
อายุจักปีบ่เกตนี่ฮอดบ่21 22
บ่ฮู้ได้บ่ฮู้อายุเพิ่นได้ บ่ฮู้อายุเพิ่นพูดแต่ว่าเพิ่นใจดี เพิ่นมักอันเอาให้คนที่ขาดเคินคนบ่มีเพิ่นมักเอาให้นะ แล้วก็ให้ซุ่มน้องๆซื้อขนมให้ ซุ่มน้องเด้แต่ก่อนนะก็ ให้ตลอดดอกคันบ่ให้ทั้งเฮาเพิ่นก็ให้ทั้งอื่น เพิ่นมักซอย เอาคลิปนี้ก็สิพาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าบ่เมาสิบ่รอดแล้วสะอึก <laughs>
เจ๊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 
ไปเฮ้ย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องโชคดีเบิดทุกท่านทุกคน